มันแฮต
ยังนอนอยู่ยังนอนอยู่ยังนอนอยู่
นอนอยู่
อยู่ใน site ระวังบนแฮตด้วยนะพี่ใน site หนึ่งในแฮตหนึ่ง
โอ้ขึ้นเถอะขึ้นเถอะ
ยังบนยังบน
เรียนวิ่งมาเถอะอ้ำวิ่งขึ้นนะ โอ้
โอ้โห เฮ้ยแม่งโคตร มันตีข้างบนกันแบบดุเดือดเลือดพล่านมาก สวยครับข้างล่างพี่ข้างล่าง ตัวท้ายข้างล่างครับพี่ น่าจะไม่ทันแล้วพี่เล่นเลย
อืม แหละพีกพีก
ยังอยู่ขวา ซ้าย
เอาขวาก่อนตายตาย
เออ
ที่เดิมอะเออ
หน้าเบรกเกต
เจ็บเจ็บเจ็บไอเจ็บไอเจ็บไอครึ่งหลอด ดักเลยหมด ไปมีกล้องอยู่ เออมาไว้จริงด้วย จะไปวิสกี้จะไปวิสกี้ เข้าคิดมัดไปละจะโผล่หาบอ จะโผล่หาบออ้ามซ้ายมือ
ง่ายเกิน แผนเยอะไงพวกมึงอ่ะ
ใจเย็นไอ้สัส หน้าอ้ามปะ
อ๋อเบรกหน้าเบรก เสียงในกล้องปะ มา
เอออยู่รถอยู่รถ
เอ้ยเอากลับไป หรือว่า อืม อืม อืม
โจซ้าย
จะรู้กำแพง
นอนอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
วางแบบชิวๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คนเรายังตั้งสี่รีบไปไหน
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
อยู่ไหนบ้างอะ
เอ๊บ
อยู่ฟีเซอร์ฟีเซอร์
เซอร์หนึ่ง
อยู่ไม่บาร์ก็ตรงเนี้ยอ้ำไม่บาร์ก็วิสกี้อ่ะ เออ
โอ้ what the fuck
ล็อกไว้อยู่ผมเล่นผมโฮไว้อยู่เล่นกันไปเลย
หน้าต่างอะ เอาค้างไอ้สัตว์ กูลูสไอ้เปรต
แอดตายนะ
เพื่ออะไรเข้าใจไปแล้ว
มันล่างเสาเลยอะตึมอะ ใช่ปะ ล่างเสาล่างเสา โซเฟียตาย ล่างเสาไอคิว
โอ้เล่นยากว่ะแป๊บ
นิวแฮทนิวแฮท
รีโพ
นิวแฮทนิวแฮทมี
รีโพก่อนรีโพก่อนรีโพก่อน
โอ้ยเชี่ยโม่เหมือนแปะหน้าไฟสัตว์เลย
โอ้รีโพยากว่ะเหี้ย ตาย
สวยซีฟิดรอปพี่ดรอป
นิวแฮทตายปะ
พี่ดรอปเออซิก้าครับ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มีกล้องช่วยดูเลยพี่ เอ้ยดูดูฝั่งไอ้บาร์อีกฝั่งได้อยู่อะไอ้บาร์ไว้อะดูได้หนึ่ง
ไว้มา ไว้มาไว้มา
เข้ามาครับนี่นี่ปิงปิงปิง
อืม
กล้องแตกนะ ด้านซ้ายพี่ตัวนึง
นิวแฮก
ขวาตัวซ้ายตัวพี่
มันรู้นะเนี่ย
นิวแคทนิวแคท
โอ้
ไม่รู้อ่ะน่าจะ
โอ้โห ไหนถ่ายไหนถ่าย
กดตัวเอหน่อย
ชื่อโดนซีโฟ ง่ายเกินกู เซ็งเลย
นะครับไม่ไม่ได้แฮกครับไม่ได้แฮกไม่ได้แฮก
โอเคโอเค
นิวแฮดมีนะ เดี๋ยวเราพูดจะ
อะไรตายยิง
เนี่ย
โอ้ มีเฟลคอมเฟลเล่น
ดีฟอลต์เป็นนะ
ไม่ได้
ผมผมเคาะหน้าต่างตรงบันไดขาวไว้สองทีอะพี่อาร์มรันเอาได้ โดดเข้าโดดเข้าสวยล้มล้มพี่อาร์มล้มสวยครับ ระวังบันไดขาวขึ้นนะพี่อาร์มเพราะเอ็ดล่าสุดมันโดดไปแล้ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ได้ได้เสียงเอ็ดอยู่ได้เอ็ดเสร็จอยู่เป็นแดงพี่
ได้แล้ว
กูยิงโดนไปสี่ห้าอันแล้วนะ
เวอร์ดิโฟอ่ะ
ดูดูดูกล้องนี่ให้หน่อยดูดูกล้องฮอเวฮอเวให้หน่อย
ดิโฟเล่น เล่นเวอร์ดิโฟ ตายหนึ่ง
หน้าพี่อาร์มตัวหนึ่งหน้าพี่อาร์มตัวหนึ่ง พี่อาร์มได้มีล่าใช่ปะ
โอเค
อืม
ตาย
สวยครับ
บอมดรอปหน้าสมอง